ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายแม่สาวน้อยงามๆครับผมนะครับ ลูกลูกตัวใดก่อน
ลูกเบิ้มครับพี่ใบเกิดแล้วมื่อนี้ก็จะมีสูง
อยู่ไสใบเกิด
แล้วก็ตาแปลกแล้วมาให้
โอ้มีใบเกิดพร้อมแล้วครับเด้อนะครับ มีใบเกิดลูกเบิ้มพันล้านครับผมนะครับ ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี้ ได้ร้อยสิบเก้ายี่สิบครับผมนะครับแต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆพอ ร้อยสิบเจ็ดครับผมนะครับ ส่วนที่เหลือก็ให้เป็นกำไรของผู้ซื้อกันไปครับผมนะครับ สวยนะครับ สวยดีอัตลักษณ์ชัดเจนครับผมนะครับ นาโนกนาโนกกระบาลใหญ่ครับผมนะครับ
นั่นเลย
นาโนกกระบาลใหญ่ โอ้เขาเปิดดีครับผมนะครับ ลูกเบิ่มพันล้านครับผมนะครับ ผู้ใดหากล้วยเกรดราคาต่ำแสน นะครับ
ไปหาเดือนแล้ว
เกรดราคาต่ำแสนนะครับ เบิ่งเล็บเบิ่งขาประกอบการตัดสินใจก็จังไหนครับผมนะครับบ่มีตำหนิได้อครับเด้อนะครับนมสีเต้าอยู่บ่าย
ครับครับที่เก้าแล้วครับ
นมสีเต้าครับผมนะครับนมสีเต้า ขาโซกหางดอกกับบ่มีดอกครับผมนะครับ เบิ่งท้ายเบิ่งหางเบิ่งลำตัวครับผมประกอบการตัดสินใจจังน้อยครับผมนะครับ หาความต่ำความสูงนะครับอัตลักษณ์อหย่างต่างๆบิดภูเขียวกระทายให้เบิ่งแล้วครับผมนะครับ สำหรับ ตัวนี้นะครับ ลูกเบิ้มพันล้านมีใบเอกสารครบนะครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยสิบเก้ายี่สิบ แต่วิทย์ภูเขียวจะดีประกันต่ำๆไว้ว่าร้อยสิบเจ็ดครับผมนะครับกล้วยแปดเดือนครับผมนะครับ สูงซ้ำนี้ก็โอเคแล้ว
แบบไหนค่อยห้าเดือนอ่ะ
ฮะ
ค่อยห้าเดือนห้าเดือนก็ไม่เกิดหรอกครับ
โอ้กล้วยหาเดือนครับผมนะครับกล้วยกล้วยหาเดือนบ่เป็นแปดเดือนนะครับเด้อนะครับ
ห้าเดือนกว่าไหมค่อยห้าเดือนค่อยห้าเดือนกว่าเดือนเกิดก็
วิทย์ภูเขียวบ่ผิดครับผมนะครับกล้วยหาเดือนยังเป็นกล้วยน้อยอยู่ครับผมนะครับ
ตัวแปดเดือนอ่ะ
มีใบมีเอกสารนะครับ
สั่นเลยนะเขาตัวน่ะห้าเดือนกว่า
สำหรับกล้วยแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคานะครับหกหมื่นห้าพันบาทครับผมนะครับ
เปิด
หกหมื่นห้าพันบาท
ไม่อยากไปซื้อบ่อย
สำหรับ ผู้ใดสนใจแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับโอ้แต่หากดีครับผมนะครับ งามครับผมงามงามงาม วิทย์ภูเขียวรับรองว่างามกล้วยตัวนี้นะครับ ลูกเบิ่มพันล้านนะครับ เอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ โอ้ฝากมาไว้ไว้เด้อลูกเบิ่มพันล้านนี่ห้าเดือนนี่ แต่หักหลายนี่ความสูงทำนี้โอเคได้อเพื่อห้าเดือน อ่ะโอเค